ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับกาสารชิมนี้ก็มีวัว ร้อยเลี้ยงร้อยขุนมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมครับ เป็นวัวส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตร เก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดที่ตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ ครับหันมาเมืองจุดที่หนึ่งก่อนครับพี่น้องครับผู้ใดหางัวผู้ รุ่นอายุส้นขวบเขาขุนนะครับ เป็นลูกผสม อ่า ไทยไงบามันเนาะครับพี่น้องครับ นี่ครับ อ่านเนื้อก็ได้ อ่านขุนก็ได้อ่านเลี้ยงก็ได้ สำหรับสองตัวนี้ ขายในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่น้องครับ นี่ครับสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ อ่าเนื้อเนื้อเนื้อพ่อนะครับ เนื้อเฉนๆเนื้อพ่อ อ่าผ่านไปชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง เป็นชุดสีโท ขายยกราคาตัวตัวละ สามพันเก้าร้อยบาทประกอบด้วยงวดอย่างไรนะครับ นี่ครับประกอบด้วยตัวดำ ตัวผู้นี่อายุ ห้าเดือนกว่าหกเดือน เนื้อแน่นๆ อย่าบังกันอย่าบังกัน ตัวดำนะครับพี่น้องตัวดำ อ่าแล้วก็ ตัวผู้ตัวนี้ อายุห้าเดือนกว่าหกเดือนเช่นกัน นี่ครับตัวยางอยู่นี่ พี่น้องพิจารณาด้วยครับขายยก ตัวละสามพันเก้าบาท เอ่อโทษทีครับสามพันเก้าร้อยบาทครับมีสี่ตัว แล้วก็ตัวผู้ไทยนี่ อายุห้าหกเดือนตัวเดียวนี่ครับ เอ่อตัวแม่สาวอายุห้าหกเดือน อ่าตัวเรียนไปกันแล้วก็ตัวผู้ตัวดำนี่นะครับ สี่ตัว ยกตัวละสามพันเก้าร้อยบาทพี่น้องคูณกันเอาครับพี่น้องครับ เป็นราคาขายยกด้วยครับพี่น้องครับ อ่าผ่านไป จุดที่สองครับจุดที่สาม แม่ลูกเมียง้อลูกแรกแม่สูงร้อย สามสิบห้าบวก ลูกสาวอยู่สี่เดือนที่เขาห้าเดือน ลูกสาวที่ว่าตำนี้เปลือกตาพี่น้องก็ได้มั่งไปหลายชิปแล้วล่ะครับ ไปหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับนี่ครับ สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ เอาสั้นๆแต่ว่าได้ใจความครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ